สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม H P S หัวใจนั่งเล่น The Game The King of Fighters All Star อ่าครับก็ออกเป็นว่าพรุ่งนี้แล้วนะสำหรับใครที่ไม่โดนแกงและใครที่รอคอยสำหรับ Nameless และ ตัวที่มาแบบผิดคาดนะ S Crimson แบบ บี เอส นะอ่าแบบเหมือนกันว่าผมคิดว่า เฮ้ย S นี้มาแบบว่าหลุดโผนะผมไม่กล้าคิดว่าเฮ้ยเขาจะมานะแต่ก็ตั้งแต่รอบที่มีหินครั้งที่แล้วนะที่ว่าไม่เห็นอ่า พระจันทร์หรือเดือนนี่แหละจำไม่ได้พระจันทร์หรือเดือนเหมือนกันไม่ใช่เหรอเออนั่นแหละครับที่มาเป็นหินคู่นะสำหรับ ทีมเนสแล้วก็ไม่สามารถระบุนะระบุไม่ได้ประมาณนั้นแหละว่ามาจากไหนระบุที่มาอ่าประมาณนั้น ก็มาคู่กันนะสำหรับหินทั้งสองเซตนั้นที่ก่อน collab มั้งเออก่อนคิวติเกียจะเข้าอือฮึ อันนี้ผมขอเกริ่นก่อนนะว่าเออผมรู้สึกดีใจนะที่ว่า อ่าเนมเลสครั้งนี้มาเป็นสายป้องกันอย่างเช่นเคยนะ อ่าฮะแล้วก็ยังไงอ่ะคือเขาก็ยังคงเอกลักษณ์นะผมหวังว่านะ ยังคงเอกลักษณ์ อ๋อที่ว่าของเขาเปลี่ยนพลังป้องกันเป็นพลังโจมตีนะสำหรับเนมเลสป้องกันแต่สีเขียวนะ อันนี้คือว่าต้องคงเอาไว้นะเพราะของเขา สำหรับมือใหม่แรกๆนี้คือตัวถึกตัวถักตัวตีตัวแบกเลยอะตัวเนี้ยนะเออที่ว่าแบบว่าเฮ้ย มันติดไอดีว่าสิเพื่อนๆอะไรประมาณนี้นะเออจะได้ง่ายขึ้น อือฮึส่วนเอฟคิมสันนี้มาแบบสายหมัดสีทองนะ อ่าฮะซึ่งสมัดสีทองนี้ ผมก็มีน้องเอ่อพิติซิโร่นะที่ว่า จัดห้าดาวไปแล้วแต่ว่าถ้ามา บี เอส นี้ผมก็โอเคนะสีทอง อ่าฮะ อันนี้มาแบบสายผู้ชายก็ตัวที่แล้วอืมรู้สึกสายหมัดของน้องดูริหรือเปล่าสีเขียวเออ โอเค อ่าอันนี้ก็แบบว่าใครที่ว่าชื่นชอบ S ก็จัดได้นะ แต่พรุ่งนี้ผมมาแบบล้างตู้แน่นอนครับอืมผมจัดแน่นอนล้างตู้ผมมีบี้เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะ สำหรับล้างตู้อ่ะอ่าฮะ และที่เข้ามาใหม่นะนั่นก็คือเซตการ์ดนะ ซึ่งอาจจะเปิดเผยเนื้อเรื่องนิดๆหน่อยๆนะแบบว่าปมของเนมเลสเขานะว่าความเป็นมาอะไรมายังไงยังไงนะ อ่าอาจจะมาแบบว่าบอกเกริ่นๆนะ แล้วก็ออฟใหม่นะ อันนี้เป็นของ S นะรู้สึกอืมแล้วก็มันมีแบบว่าไม่แน่ใจนะเซตอีกเซตหนึ่งที่มา ไม่รู้แบบกิจกรรมวิ่งควายหรือเปล่าเออ อืม ที่มีอ่า ที่มีแอนเจิลกับรามอนนะเป็นแบบตบมือแท็กกันเหมือนจากมวยปั้มคริสต์มาสอะไรประมาณเนี้ยเออ อันนี้ผมไม่รู้ว่าก็มาแบบกิจกรรมวิ่งควายหรือเปล่านะแบบว่าต้องวิ่งเดินเนื้อเรื่องอ่ะนะเออแต่ก็มาเป็นแบบเฟตต้านะการ์ด เอฟ อี เอส นะ อืมก็น่าจะสนุกกับการ์ดนี้ โอเคแล้วก็มีการเปิดเนื้อเรื่องสำหรับอ่าสองพันสองนะเดี๋ยวอยู่ตรงไหนแล้ว Story อ่า เป็นการเปิดเนื้อเรื่อง The King of Fighters All Star สองพันสอง นะ อ่าฮะ สองส่วนของเนสซาก้านะ อันนี้ต้องรอชมว่าจะมาแบบเนื้อเรื่องแบบไหนนะ โอเคก็ประมาณนี้นะ ก็มีเซตหยินกับเข้ามาด้วยนะเซตหยินใหม่ เฉพาะของ อ่าเดมเลตแล้วก็แอสคิมสันนะ อ่า อันนี้ก็ว่ากันไป แล้วก็ผมจะมาแบบว่าสรุปกิจกรรมของชิซุรุหน่อยนะ ว่า ผมได้มาประมาณเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมพาไปดูแป๊บนึง ก่อนทิ้งท้ายนะ ก่อนทิ้งท้าย
最善を尽くします。
อ่าครับสำหรับชิซุรุนะ ผมก็ได้ประมาณนี้นะ อือฮึก็เซตการ์ดครบนะ ออฟครบ แล้วก็ได้มาสามดาว ก็อุ่นใจนะ <laughs> ที่ได้ประมาณนี้ เพราะมันเป็นกิจกรรมที่ว่าวัดดวงไงแหละ เออ วัดตา วัดหู วัด วัดสายตาด้วยแหละ เออ หนักข้อมาก แต่เสียดายอย่างเดียวคือเขาไม่ค่อยจะแจกหินนะ อืม ผมก็หามาได้อันเดียวอ่ะ เออ หามาได้อันเดียวอ่ะ เออ แบบสายป้องกัน เพิ่มสายป้องกัน เพิ่มเสียหายโฮลี่พวกเนี้ย อืม ได้มาแบบว่านะดวงสุดก็ต้องหาอีกนานแหละปั้นนางอะนะ เออ ครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ที่อย่าลืมนะ ไอ้ตรงเนี้ย อ่า ใครที่ยังไม่ได้ใช้นะ ก็มาใช้ซะด้วยนะ อ่า สำหรับผมก็เดี๋ยวจะรอเล่นใช้หมด อืม แล้วก็มาดูผมแบบว่าล้างตู้พรุ่งนี้นะ อ่าฮะ ส่วน collab นะ ข้างหน้าเป็นของ collab ใหม่นะ ผมว่าจะสุ่มตู้นี้ตู้สุดท้ายนะ แล้วก็ <laughs> คงจะดองยาวไปแหละ แต่คงจะสุ่มเฉพาะบี้ฟรีนะ อืม ที่เขาให้มา ถ้าให้นะวงเล็บ ถ้าให้ ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมนะครับ จังหวะนี้ก็ขอจากลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย เร็วมาช้าเลยเสียเสียงเรา ครับ